สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้มาดูสตรอเบอรี่กันนะ ว้าว เริ่มสุกแล้ว เก็บดีไหมเนี่ย <laughs> จะเก็บก็เสียดาย <laughs> นะ อันนี้ยังไม่สุก ลูกเยอะเลย ดกเลย นี่ มีมะเขือเทศด้วย เอามะเขือเทศมาลง ไม่มีที่ลง สุกหลายลูกเลยแต่ลูกต้นนี้ลูกไม่ใหญ่ สุกแล้ว ถ้าเด็กๆเห็นนี่ คว้าเลยนะ เขียวแดงเอาหมด ต้องคอยดูเด็กๆไอตัวเล็กตัวแสบเลย ตัวใหญ่ก็ไม่เบา มือเก็บทั้งคู่ เดี๋ยวมาเก็บกัน มาเดี๋ยวเรามาเก็บกัน เอาลูกไหนดี ลูกนี้แดงดีนะ เก็บลูกนี้ก่อน ตัวแสบมาทันทีเลย ว่าจะ แอบ
I want strawberry.
ว่าจะแอบไอตัวแสบ ตัวแสบรู้มาทันทีเลย โอเค you pick one, just one. เนี่ย Mom help, Mom help. โอ้อย่าดึงแรง อย่าดึงแรง เดี๋ยวต้น โอ้เฉาหมดตายละ แหมไปทาเล็บมาสวยอีกแล้ว
Mm.
Yummy. โอเค นี่เรามาเก็บลูกนี้กินมั่ง อร่อยแค่ไหน
Good job, Thaila.
นะ ไม่ใช่ Mommy good job หรอ เป็น Thaila good job ซะงั้น <laughs> เอ้าอย่าแอบเก็บทางนู้นเรียบร้อยแล้ว Wait Mom ลูก wait Mom แม่ตั้งท่าตั้งกล้องไม่ได้ ก็กินทั้งอย่างนี้เลยอ่ะ
Don't
อร่อยหวาน เดินชมก่อน <laughs> เก็บชิมไปลูกอร่อยมากเลยทำไมสตรอเบอรี่เราปลูกเองมันหวานหวานอร่อยอย่างนี้ หวานกว่าที่เขาขายอีกนะ หรือมันสดกว่าหรือยังไงก็ไม่รู้ ต้นนี้งามมากเลยนี่ เห็นไหมเห็นไหม งามมากเลย เห็นไหมเห็นไหม อันนี้มันดอกสีชมพู มันมีสีขาว เออตอนนี้สีขาว อันนี้สีชมพู ก็ต้นเดียวกัน อันนี้ Thaila เก็บแอบกิน <laughs> แอบกินของ Thaila เลย อร่อยชื่นใจ อร่อยชื่นใจมาก มันสด นั่นลูกใหญ่สุดเลยนะในกอนี้ไอ้ Thaila เก็บไปละ <laughs> เดี๋ยวเก็บอันนี้ มือเดียวเก็บไม่ถนัดอีก มันไม่มีที่ตั้งกล้อง ตั้งกล้องไม่ถนัดอ่ะ <laughs> ทำไงดีเนาะ Show Dad Show Dad.
Yeah, come on. Come on, Daddy.
Look. Wow.
Look at that.
Strawberries, eh?
Look at that, Daddy.
Don't touch, don't touch. Leave that one, not red yet. Wait, red.
No, don't eat it.
Yeah.
You gotta wait.
Yeah, this one.
Here's a red one. Oh, that's not really red either.
เนี่ยถ่ายละ เนี่ย
You gotta wait. They'll get bigger.
โอ้ย No, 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 no.
Hey!
Okay, okay, okay. You can pick one here, pick one here, pick one here. Mom get for you. <laughs> คนนี้อยากเก็บบ้าง โอเค โอเค Here, here.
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 Put that back in there for fuel for the strawberries. Here's another one.
Really tasty.
Here's one. Let's try one.
Thai, it's so good.
Wow.
Sweet.
Nope, not that one.
Okay.
You want half of this one?
Huh?
แบ่งกัน <laughs> Have more.
Yeah, those are good.
No.
Hey.
อ่ะ
And
for you. ไม่พอลูกกิน <laughs> แย่งกัน แย่งกันกิน <laughs> Yummy. โอ้ยอย่ากรี๊ดอย่ากรี๊ด Yummy.
Tell her you have to put on the plate by it.
What you eat? No, no, no. อ๋อ มือดีแอบเก็บมาแล้วนี่เก็บตอนไหนไม่เห็นเนี่ยอุตส่าห์มองตลอดเวลายังแอบเก็บมาแล้วลูกเนี่ย เขียวตื้อเลย ตัวแสบ